คลังสินค้าและโกดังสินค้านะคะ จะประกอบไปด้วย หก ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ โกดังสินค้าแบบส่วนตัว ประเภทที่ สอง โกดังสินค้าแบบสาธารณะค่ะ สาม โกดังสินค้าทัณฑ์บน สี่ ศูนย์กระจายสินค้า ห้า โกดังที่มีการควบคุมอุณหภูมิ และ หก คลังสินค้าแบบบริหารจัดการนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะพามารู้จักกับประเภทที่ ห้า นะคะ โกดังสินค้าที่มีการควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งลักษณะเป็นอย่างไร มีประโยชน์และวัตถุประสงค์อย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ
โกดังที่มีการควบคุมอุณหภูมินะคะ โกดังประเภทนี้นะคะ เป็นโกดังสำหรับสินค้าที่ต้องรักษาอุณหภูมินะคะ รักษาความสดใหม่ ความชื้น หรือสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมนะคะ เช่น โกดังนะคะสำหรับการจัดเก็บดอกไม้ ห้องเย็นสำหรับการจัดเก็บอาหารสด หรืออาหารแช่แข็งเป็นต้นค่ะ
คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิ คือ คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิหรือคลังเย็น คือพื้นที่จัดเก็บสินค้าที่มีการควบคุมอุณหภูมิภายในพื้นที่นั้น ให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ ไม่ปล่อยให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงตามสภาพภายนอก ทั้งนี้คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิจะมีระดับความเย็นตั้งแต่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา ไปจนถึงอุณหภูมิติดลบ ความสูงต่ำของอุณหภูมิในคลังเย็นนั้นขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าที่จัดเก็บ เช่น อาหาร เนื้อสัตว์ อาหารทะเล น้ำนมดิบ ผักผลไม้และเครื่องดื่ม เครื่องสำอาง ยา อาหารเสริม เป็นต้นค่ะ
คุณสมบัติของคลังห้องเย็นที่ดีนะคะ คือคลังที่ควบคุมอุณหภูมิภายในให้มีความเย็นตลอดเวลา เพื่อที่จะรักษาความสดใหม่ของสินค้าภายในคลัง
ค่ะ วัตถุประสงค์คลังสินค้าการควบคุมอุณหภูมินะคะ การควบคุมอุณหภูมิมีผลต่อการชะลอการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในอาหาร และช่วยลดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในอาหาร และช่วยลดอัตราการหายใจของผักและผลไม้นะคะทำให้อาหารต่างๆ เกิดการเน่าเสียช้าลง และสามารถเก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ
การเก็บรักษาอาหารได้นานนะคะ ช่วยในเรื่องของการสต็อกสินค้าค่ะ ไม่ต้องนำเข้าในปริมาณน้อยเกินไป เพราะกังวลว่าในเรื่องของการเน่าเสียนะคะ แต่สามารถนำเข้าในปริมาณที่เหมาะสมได้ค่ะ เพื่อคุมทุนนะคะทำให้สินค้าควบคุมอุณหภูมิค่ะ มีความสำคัญค่ะ กับผู้ประกอบการนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารโดยเฉพาะค่ะ